เบิร์ดแฟนแตงโมแจ้งหลังมือดีสร้าง TikTok ปลอมหวั่นคนหลงเชื่อ นับว่าเป็นการสูญเสียนักแสดงมากความสามารถและเป็นที่รักของเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับสำหรับดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์หลังตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะล่องเรือท่องเที่ยวกับเพื่อนๆอีก 5 คน แต่ยังคงมีเรื่องราวให้ติดตามและค้นหามากมาย เกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวที่ผ่านมากว่า 1 สัปดาห์ แต่ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการตกเรือของดาราสาวได้ท่ามกลางความรักความอาลัยและข้อสงสัยต่างๆจากสังคม ส่วนทางด้านของเบิร์ดแฟนหนุ่มได้มีการเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมด้วยการโพสต์รูปของแตงโม พร้อมแคปชั่นต่างๆที่บ่งบอกว่าคิดถึงแฟนสาวจับใจ และนับว่าเป็นเรื่องยากเกินกว่าที่จะทำใจได้ แต่ล่าสุดกลับมีมือดีสร้าง account ปลอมใน TikTok ลงรูปและคลิปของเจ้าตัวกับแฟนสาว จนทำให้หลายคนหลงเชื่อ และเข้ามาติดตามรวมถึงคอมเมนต์มากมาย งานนี้หนุ่มเบิร์ดได้แคป account ดังกล่าวลงใน IG Story พร้อมกับบอกว่า TikTok ปลอม และอีกโพสต์ที่บอกว่าปิด TikTok หนีไปแล้ว ซึ่งล่าสุดจากการที่เข้าไปดู account ปลอมดังกล่าว พบว่าล่าสุดได้มีการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ